เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มค่ะสำหรับปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดห่างไกลนะคะอย่างจุดหนึ่งที่มีปัญหาอยู่ในเวลานี้ก็คือบึงกาฬค่ะที่ผ่านมาพบว่ามีการลาออกของแพทย์ไปพบข้อมูลว่าแพทย์จบใหม่ลาออกไปเรียนต่อบางส่วนก็ขอย้ายโรงพยาบาลนะคะซึ่งทางผู้บริหารโรงพยาบาลก็เสนอแนวทางในการแก้ไขด้วยการเพิ่มแรงจูงใจทั้งเรื่องค่าตอบแทนแล้วก็การศึกษาต่อเฉพาะทางค่ะ ผู้เข้ารับบริการทางการแพทย์โรงพยาบาลบึงกาฬแผนกผู้ป่วยนอกรอคิวรับการตรวจจากแพทย์เฉพาะทางส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยเรื้อรังที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ หนึ่งในผู้ป่วยบอกว่าเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ 5:30 มาถึงโรงพยาบาลบึงกาฬก็ 6 โมงเช้ามาขอรับบัตรคิวเพราะว่าวันนี้มีนัดคิวตรวจเลือดแล้วก็จะรอพบคุณหมอก่อนค่ะ
การหมอกันสิมาตรวจประมาณ11 โมงก็ยังถ้ามาเช้านี่ยายสิแล้วอยู่ประมาณบ่าย
อา
ถ้าคิวที่35นะ
อา
แต่มื้อนี้มาสวยแน่ก็ได้คิว111ก็ประมาณ ถ้าสิได้กลับกับพู้นแหล้ว3 โมงพู้นแหล้ว
3 โมงแลง
ใช่เพราะว่ามันได้คิว75ไอ้สัส
อืม ครับ
ธรรมดาสิมาแต่เช้าสิได้คิวประมาณ35
ครับฟังยังไปถึงผู้บริหารสาธารณสุขบ่ ให้หาหมอลงมาหลายๆอยู่บ่รึจั่งใด
ก็สิประมาณนั่นแหละ เนาะ ก็อยากได้หลายๆอยู่หั่นแหละมันก็สิได้ ถ้าหมอหน่อยก็หมอที่อยู่ก็หนักคือกันเนาะเมื่อย
จังหวัดบึงกาฬครับปัจจุบันมีแพทย์เฉพาะทาง 27 คนนะครับจำนวนนี้เป็นชาวจังหวัดบึงกาฬเพียง 2 คนเท่านั้นครับส่วนแพทย์จบใหม่หรือหมออินเทิร์นก่อนหน้านี้มี 16 คนนะครับปัจจุบันขอย้ายกลับภูมิลำเนา 10 คนครับ ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 54 นะครับสาเหตุการขาดแคลนแพทย์เป็นเพราะภาระงานเพิ่มขึ้นหมอน้อยคนไข้เยอะงานหนักครับเมื่อเทียบกับโรงพยาบาลอื่นๆอีกทั้งบึงกาฬเป็นจังหวัดตั้งใหม่นะครับไม่มีแรงจูงใจแรงดึงดูดให้แพทย์อยากมาทำงานที่นี่ครับที่ผ่านมามีความพยายามแก้ปัญหานะครับด้วยการเวียนแพทย์หรือแพทย์จากที่อื่นหากอยากได้ทุนสาขาอะไรก็ให้ย้ายมาเพื่อให้ได้รับสิทธิ์แต่ก็ไม่มีแพทย์ย้ายมาครับในระยะยาวครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงกาฬเสนอให้มีการเพิ่มแรงจูงใจนะครับเช่นค่าตอบแทนพิเศษจากส่วนกลางหรือให้โควต้าแพทย์ไปศึกษาต่อเฉพาะทางเมื่อครบ2 ปีครับหรือสนับสนุนให้เรียนแพทย์เพิ่มขึ้นครับ
ก็ความคาดหวังของผมคืออยากให้มีแพทย์มาอยู่ที่นี่เยอะๆทำยังไงถึงจะมีแพทย์มาอยู่ที่นี่เยอะๆได้ ก็ต้องตามต้นเหตุ ภาระงานหนักเพราะขาดแพทย์ก็ต้องเติมแพทย์เข้ามา ตอนนี้เบื้องต้นแพทย์เฉพาะทางเนี่ยทางผู้บริหารเขตก็ได้เติมเข้ามาได้เอาแพทย์จากที่จังหวัดอื่นใกล้เคียงเนี่ยสลับหมุนเวียนกันมาช่วย ก็ยังทำให้พอทำงานอยู่ได้นะครับ ในระยะสั้นเบื้องต้นแก้ตรงนี้ แต่ ก็ยังขาดสิ่งที่ผมพูดก็คือแรงจูงใจแรงดึงดูด เราไม่มีแรงผลักที่อยากให้น้องไปอยู่ที่อื่น แต่เราไม่มีแรงดึงดูดที่มากพอที่ดึงดูดให้น้องมาอยู่กับเราได้นาน แรงดูดที่อื่นเยอะกว่า ในเมื่อแรงดูดที่อื่นเยอะกว่าเขาก็ต้องไปที่อื่นนะครับ
ข้อมูลจากโรงพยาบาลบึงกาฬพบว่าแต่ละปีแพทย์ต้องรับผิดชอบคนไข้เฉลี่ยปีละ 6,000 คนจำนวนนี้มีคนไข้จากประเทศเพื่อนบ้าน1% จากจำนวนคนไข้ทั้งหมดค่ะซึ่งทางโรงพยาบาลต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกปีละประมาณ2 ล้านบาท